ดีเจอกระต่ายอยู่สองตัวเห็นไหมคะ กระต่ายสองตัววิ่งอยู่ ตรงนู้นเลยมาขี่จักรยานอยู่กับลูกสาว อันนี้ในหมู่บ้านนะ กระต่ายเห็นไหมคะนั่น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 กระต่าย พูดดังไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันเป็นช่วง กลางคืนเนาะ เห็นไหมกลางวันยังเที่ยวได้อยู่เลย ช่วงนั้นเห็นไหมกระต่ายอยู่ตรงโน้นน่ะ อีกตัวหนึ่งวิ่งอยู่นู่น วิ่งอยู่นู่น พาไป ขี่จักรยาน อันนี้ก็จะเป็นห้างเล็กๆของเกาะมีห้างเดียวด้วยดูกระต่ายยังวิ่งอยู่เลย นะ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 วิ่งอยู่ เห็นไหมกระต่ายวิ่ง เสียดายไม่ได้ไปซูมเนาะ ไปซูมไม่ได้ มือจับจักรยานอยู่ เนี่ยค่ะช่วง เที่ยงคืนกว่าละกว่า อันนี้ห้างค่ะ ที่เรามาซื้อของที่เนี่ย ห้างเล็กๆร้านขายของ นี่ค่ะตึก นี่นะคะพระอาทิตย์ยามเที่ยงคืน สมกับคำล่ำลือ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วค่ะ หนูกับลูกยังไม่นอนเลย ป่ะเราก็ไปเที่ยวกัน แบบนี้แหละดีแล้ว นี่เลยค่ะ อันนี้ก็คือ ที่จอดเรือเนาะเนี่ยเขาเอารถมานอนกันเดี๋ยวถ่ายให้ดูเนาะ อันนี้ก็คือ แดดอะเหมือนกับพระอาทิตย์เริ่มขึ้น เนี่ยค่ะก็เลยจะสว่าง เพราะอยู่ตรงทะเลอะ จะขึ้นง่ายจะเห็นง่ายกว่าบ้าน อันนี้รถบ้านนะคะเนี่ยเขาชอบนอนนี่กัน บางคนเขาก็มานอนนี่จอดเรือนอนอย่างเงี้ยค่ะ พาเพื่อนๆเที่ยวยาม ยามค่ำคืนของฟินแลนด์นะคะเนี่ย บรรยากาศไม่น่ากลัว บรรยากาศกำลังดีด้วยแล้วก็สว่างแบบนี้ไม่น่ากลัว สวัสดีค่ะ หนึ่งก็เอ่อออกมาถ่ายวิดีโอช่วง ตอนนี้เวลา ห้าทุ่ม ห้าสิบแปดเนาะ ห้าทุ่มห้าสิบแปดแล้วอยากให้เพื่อนๆดูว่าดู เอ่อ อันนี้ไฟกังหัน ทำงานดูสิคะที่เขาผลิตไฟฟ้าเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้กังหันนะคะหนึ่งซูมให้ดูไม่ค่อยชัดเนาะ ให้ดูว่ากังหันน่ะก็จะมีไฟกระพริบ ออกมา นั่นแหละเห็นไหมคะ มีสองสามอันที่ไม่ได้นั่นแต่ตรงโน้นน่ะมียาวเลยตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ กังหันที่เขาผลิตไฟฟ้าเนาะ ถ่ายมาให้ดูตอนนี้ห้าทุ่ม จะเที่ยงคืนแล้วค่ะเนี่ยจะเที่ยงคืนละ สวยงาม สวยงามที่ว่าเอ่อยังไม่ค่อยมืด เห็นไหมยังสว่างอยู่เลย อันนี้ร้านอาหารนะคะ ก็เลยพามาถ่ายตอนช่วงเวลาเนี้ย เดี๋ยวจะพาเลาะๆไปเพราะมันไม่มืดค่ะเห็นไหม สว่างสวัยเลยพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศยามค่ำคืนกัน นี่ค่ะ ทะเลเงียบสงบยามค่ำคืนเนาะ สวยงามอ่ะ อากาศไม่เย็นด้วย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะกังหันที่เขาผลิตไฟฟ้า ยุงเยอะมาก คนที่เขาหาปลานะที่นี่เขาจะออกเวลากลางคืนค่ะเขาจะตกปลาอยู่เนี่ย เขาจะจะตกปลาอยู่ที่ทะเลเขาไม่กลับบ้านนะเขาจะนอนอยู่ที่เรือเลย เขาไม่กลับเพราะว่าปลาจะออกมากินเหยื่อตอน ตอนดึกๆค่ะ นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะยามค่ำคืน เขานอนกันหมดแล้ว วันนี้ก็เลยมาถ่าย รูปให้เพื่อนๆได้ดู เห็นไหมตอนนี้เวลา เที่ยงคืนสามนาที เที่ยงคืนสามนาทีเนาะ สิบเก้า สิบเก้าเห็นไหมสิบเก้าองศาก็ก็คืออากาศกำลังดีนะไม่หนาว ไม่ไม่เย็นมากกำลังแบบอากาศก็ไม่ร้อน เนี่ยค่ะ แต่พาไปดูอีกเรื่อยๆดึกมาก แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะสว่างดูสิ สว่างสวัยเลยค่ะ จีบจักรยานมากับลูกสาว